บุฟเฟ่อาหารที่แบบเป็นอาหารไทยแล้วเป็นซีฟู้ดใดๆนะคะ ลืมกุญแจรถมันยังไง บุฟเฟ่น้ำนะคะ รวมในราคาทุกอย่างแล้วอ่ะกุ้งทอดซอสมะขามนะคะ หมึกกระเทียม หอมกระเทียมมาก ไข่เจียวปู แต่กำลังหาปูอยู่นะคะทุกคน เออมันติดจริง
แอบแซ่บกับเปรี้ยว
สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับ PimcPimc Diary กันแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆค่ะเปรี้ยวจะพาเพื่อนไปกินบุฟเฟ่อาหารที่แบบเป็นอาหารไทยแล้วเป็นซีฟู้ดใดๆนะคะบอกเลยว่าร้านเนี้ยเพื่อนบอกว่าเด็ดมากแพรอีกเช่นเคยค่ะทุกคนแชทมาเมื่อสักครู่นี้เองเมื่อไม่นานนะก่อนที่ที่ฉันไปอาบน้ำนะคะแชทมาบอกว่าแล้วก็ส่งมานี่อะให้ดูแชทก่อนนี่ มึงส่งแชทมาดิฉันก็เปิดดูนะคะ อ่ะเป็นร้านบุฟเฟ่ซีฟู้ดสั่งได้ไม่อั้นนี่ขออนุญาตอ่านเลยเพราะว่าเออไม่ได้มีการเตรียมการใดๆทั้งสิ้นนะคะเพื่อนทักมาวันนี้นะตอนนี้เลยแล้วก็โอเคตอบตกลงไปนะคะเขาก็จะมีทั้งหมดสี่ราคาด้วยกันนะคะมีตั้งแต่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ห้าร้อยห้าสิบเก้า หกร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าจะเป็นอันนี้คือเป็นราคาแบบเน็ตเลยนะคะทุกคนร้านนี้ก็คืออยู่ที่แถวจุฬานั่นเอง บี ที เอส สยามสนามกีฬานะคะ เนาะแล้วก็จะอยู่เปิดเวลา สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่มนะคะครัวก็จะปิด สามทุ่มครึ่งเนาะแต่ว่ารับบุฟเฟ่รอบสุดท้ายเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวตามเปรี้ยวไปดูเลยว่าร้านนี้จะเด็ดจะดวงอย่างที่เขาล่ำเขาลือกันไหมตามไปกันเลยจ้า อ่ะตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นเราจองร้านไว้ก็เวลาหกโมงครึ่งนะคะกำลังจะขับรถไปหาแพร ไปกันเลย ก็คือแพรจองร้านไว้ตอน หกโมงครึ่งนะคะตอนนี้ห้าโมงครึ่งละ กำลังจะเดินทาง แป๊บเดียวแป๊บเดียว ลืมกุญแจรถมันยังไง ต้องขึ้นไปอีกรอบไงแม่ ไปกันค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงแถวจุฬาแล้วนะคะ เพื่อนก็พามาจอดรถที่ลานจอดรถสวนหลวงใช่ไหมเพื่อนเป็นเด็กจุฬา <laughs> บอกมาเจ้าถิ่น <laughs> ก็มาไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่า เพื่อนพามาเนาะโอเคไปกันเลยค่ะ ว้าวถึงแล้วค่ะทุกคน อ่า ราคาตามที่บอกนะคะทุกคน ว้าว ก็คือเป็นราคาที่รวมเครื่องดื่มแล้ว เน็ตแล้วนะคะ เลิศ ขอบคุณค่ะ ว้าว อ่า บุฟเฟ่น้ำนะคะ รวมในราคาทุกอย่างแล้ว อ่า น้ำก็จะมีน้ำอัดลม ลิปตัน นี่เลย น้ำลิ้นจี่ เลิศนะ อ่ะ พาไปดูไอติม อ่ะ กินเสร็จเดี๋ยวเรามากินไอติมกัน ทุกคน นี่ นี่ก็จะเป็นในส่วนของผลไม้นะคะ ผลไม้ก็จะมีแตงโม ฝรั่ง สับปะรด นะคะ สามอย่าง อ่ะ อันนี้ให้ดูราคา ถ้าเป็นแบบ à la carte นะคะ ก็จะราคาประมาณนี้เลย แต่นี้เรากินเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ วันนี้เรากินโปรเท่าไหร่นะแพร หกห้าเก้าเน็ตแล้วนะคะทุกคน โอ้มา ว้าว ว้าว อันนี้คือ กุ้งทอดซอสมะขามนะคะ อืม อืม อุ๊ยตาย
เดี๋ยวเนี่ยดูรูเดี๋ยวมันเข้ารูนี้ปุ๊บ
อืม
อุดรูแน่
อร่อยนะ กลมกล่อม อ๋อ อืม อันนี้อร่อย ซอสมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆกลมกล่อมดี เอาอีก อันนี้กุ้งป๊อป เหมือนไก่ป๊อปใช่ไหม เออ อืม ได้ อันนี้ก็ได้ เพลินๆลองกินน้ำจิ้มซีฟู้ด เปรี้ยวนำ จะเป็นแบบเปรี้ยวนำนะคะทุกคน แซ่บ อ่า ความเรา สั่งสอง เข้าใจว่าเป็นแบบสองจาน มาสองตัวจ้า เดี๋ยวสั่งใหม่ ค่ะ อันนี้ต้มยำกุ้งนะคะทุกคน ว้าว อันนี้คือเมนูหมึกทอดกระเทียมนะคะ ว้าว กุ้งซิงมาแล้ว ตัวโตนะ นี่
ตอนนั้นอ่ะไว้แก
หมึกกระเทียม อืม หอมกระเทียมมาก อ่ะ อันนี้คือปลากระพงทอดราดน้ำปลานะคะ มาแบบทั้งตัว แล้วก็จะเป็นเซตหอยนางอะไรนะ นางรม นางลมนางเอยนี่จะเป็นเซตแบบนี้ค่ะ ทรงเครื่อง เลิศ โดบไหมโดบนะ <laughs> อันนี้ก็คือไข่เจียวปู แต่กำลังหาปูอยู่นะคะทุกคน อ่ะมากินไอติมอะไรนะนมฮอกไกโด นี่นะคะ มาชิมกัน เมื่อกี้เพื่อนทำคอนเทนต์ไปแล้ว <laughs> ติดปากที่นึง <laughs> ความมันเย็นมาก เออมันติดจริง <laughs> เออมันติดจริง เอออร่อย ไอติมอร่อยทุกคน รสชาติเหมือนนมเม็ดอันเนี้ย นมจิตรลดา เหมือนไหม เหมือนนมเหมือนนมจิตรลดา นี่เป็นนมเม็ดห่อสีขาวอ่ะ อร่อยอร่อย ไปค่ะทุกคนไปดูแพรพาไป อร่อยมากอร่อย มาอีกอันแล้วนะ มาอีกแท่งแล้วจ้า อืมคือมันแบบเย็น เย็นมากเออ มันติดปาก เดี๋ยวให้เราเลยถือ มันเย็นมากแล้วก็ ดูกัดเข้านะมาไม่เข้ากัดไม่ขาด อ่ะอิ่มแล้วค่ะ จุกมากเวอร์นะคะ มารีวิวร้านนี้หน่อยก็คือ โปรที่เราเลือกกินก็คือหกร้อยห้าสิบเก้าเน็ตนะคะ ทุกคนรวมน้ำแล้วด้วย แต่อะไรนะสี่ห้าเก้ากับห้าห้าเก้าก็คือไม่รวมน้ำใช่ไหม เออน้ำก็คือ refill สามสิบเก้าบาทอีกนะคะ ดังนั้นก็ถือว่าหกร้อยห้าสิบเก้าก็คุ้มคุ้มมากเลยที่เรากินไปนะคะ จุกเมื่อกี้กินไอติมไปทั้งหมด <laughs> สามแท่งจ้าอามก็สามแท่ง <laughs> คือด้วยความที่ชอบกินอีนมเม็ดจิตรลดาเนอะตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย อ่ะส่วนอาหาร รสชาติแบบเป็นบุฟเฟ่ต์แต่รสชาติไม่โบโบเบเบ้นะคะ ก็จะมีหมึกผัดไข่เค็มที่แบบว่าอยากเพิ่มความนัวอีกนิดนึงก็คือเลิศเลย ต้มยำก็คือแซ่บ น้ำต้มยำก็คือข้นมาก คนแบบสุด แล้วก็อะไรนะ กุ้งผัดซอสมะขามก็อร่อย เออ อร่อยมาก
อร่อยมากแนะนำเลยเมนูนี้ค่ะ
แนะนำเมนูนี้ใครมากิน แล้วก็ปลากระพงก็ทอดกรอบดีนะคะ ใครจะมากินก็มาได้เลยอยู่แถวจุฬาใช่ไหมคะ
สวนหลวง
อาอยู่สุด <laughs> เออ พูดไม่เคยถูกเลยนะคะทุกคน ใครที่จะมาก็มาได้เลยแถวสวนหลวง
ใกล้รั้วจุฬาอยู่ตรงนั้นเอง
เออ ใกล้ๆรั้วจุฬามาได้เลย ที่จอดรถก็คือนี่มาจอดตรงนี้อยู่ใกล้ๆร้านเลยเดินไปร้านได้เลยนะคะทุกคนอ่ะถ้าเพื่อนๆชอบที่นี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กับ subscribe ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะพาไปแซ่บที่ไหนอีก บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย